สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เกิดปีกุนทุกท่านนี่เป็นคลิปของคนที่เกิดปีกุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องบอกงี้นิดนึงนะครับคนปีกุนเนี่ยเป็นคนที่มีความจริงใจนะครับแล้วก็เป็นคนที่ ง่ายๆไม่ค่อยมากเรื่องแต่อาจจะมีหลักการอยู่ในตามสไตล์ของเขานะครับแล้วก็คนที่เกิดปีกุนเนี่ยเป็นคนที่ห่วงใยคนรอบข้างดีนะครับจน มีโดนเอารัดเอาเปรียบจากบุคคลรอบข้างได้ง่ายฉะนั้นคนที่เกิดปีกุนเนี่ยหลายๆคนไปไหนมาไหนนะมักจะมีเพื่อนฝูงที่ รักใคร่นะครับเพราะความจริงใจความการแสดงออกของเขานั้นนะมันดูชัดเจนนะครับและที่สำคัญก็คือคนที่เกิดปีกุนเนี่ยอาจจะติดนิสัยนะครับในเรื่องของความรักในเชิงของโรแมนติกอยู่นะและอาจจะขี้หึงได้เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับไปดูกันนะครับในปีหกสี่นี้คนที่เกิดปีกุนนะครับก็คงต้องขอบอกว่าอ่ะมีในเรื่องของ connection มีในเรื่องของ การออกงานสังคมหรือเป็นที่ยอมรับจากบุคคลรอบข้างมากขึ้นฉะนั้นหลายๆคนนะครับอาจจะต้องออกงานสังคมอาจจะมีการ meeting หรืออาจจะต้องออกไปติดต่อเจรจาใดๆในหลายๆมิตินะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าดีและจะดีกว่านั้นก็คือใครที่มองในเรื่องของการศึกษานะใครที่มองในเรื่องของการศึกษาของคนที่เกิดปีกุนก็ถือว่าน่าสนใจอ่ะไปดูในเรื่องของเงินเงินทองทองกันนิดนึงนะครับคนที่เกิดปีกุนเนี่ย ดวงดาวนะครับก็คงต้องขอบอกว่าดาวการเงินนั้นถือว่าค่อนข้างดูน่าสนใจนะครับดูน่าสนใจแต่ถามว่า มันไว้วางใจได้ไหมไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ดูน่าสนใจนะครับฉะนั้นในเรื่องเงินเรื่องทองใครที่คาดหวังในเรื่องของรายได้ในเรื่องของการค้าในเรื่องของเงินเดือนถือว่าคนที่เกิดปีกุนยังคาดหวังได้นะครับยังคาดหวังได้แต่จะไปดูโดดเด่นหน่อยก็ ต้องบอกว่าในช่วงกลางปีนะฮะสำหรับคนที่เกิดปีกุนฉะนั้นในเรื่องเงินเรื่องทองถือว่าน่ากังวลไหมน่ากังวลนะฮะเพราะในช่วงต้นปีนั้นอาจจะเหน็ดอาจจะเหนื่อยอาจจะวุ่นวุ่นไวๆในเรื่องของเงินเงินทองทองพอมองไปในเรื่องของการงานนะครับคนที่เกิดปีกุนนะครับดาวการงานนั้นดูไม่ได้แย่นะครับสอใช้คำนี้นะฮะดูไม่ได้แย่ฉะนั้นคนที่เกิดปีกุนโอกาสที่จะตกงานหรือโอกาสที่จะทำงานผิดพลาดหรือเสียหายในเรื่องของหน้าที่การงานนั้นดูจะน้อยลงแล้วก็มองไปในเรื่องของผู้โอกาสและจังหวะที่จะมีโอกาสในการเติบโตหลายๆคนอาจจะถูกส่งตัวไปสัมมนาหลายๆคนอาจจะสอบบรรจุเข้าทำงานหลายๆคนอาจจะมองในเรื่องของ การเรียนต่อเพื่อความเติบโตในหน้าที่การงานก็เป็นไปได้ ฉะนั้นคนที่เกิดปีกุนนะครับอย่านิ่งนอนใจในยุคโควิดอย่างนี้นะครับถึงมันจะเหนื่อยถึงมันจะลำบากถึงมันจะยุ่งยากก็ต่อสู้และดิ้นรนไปนะฮะใครที่เป็นแม่ค้าแม่ขายพ่อค้าแม่ขายก็ต้องบอกว่าถือว่าดีนะครับใน สำหรับปีกุนในปีหกสี่ดีกว่าในปีที่ผ่านมานะนะครับแต่ดีมากไหมก็คงอาจจะกลางๆนะครับนะอ่ะ ในตรงส่วนของ ดวงดาวนะครับที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักซอต้องบอกงี้นิดนึงว่าในเรื่องของความรักอาจจะดูแย่หน่อยนะครับคนที่เกิดปีกุนนะครับก็อาจจะต้องค่อยๆทนุถนอมกันนะในเรื่องของความรักความใคร่หรือหลายๆคนอาจจะถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับอย่าใช้อารมณ์และที่สำคัญตัวเราไม่ค่อยได้ใช้อารมณ์มากนะฮะเป็นแฟนเราฮะที่ใช้อารมณ์มากนะครับฉะนั้นเราก็ต้องอดทนอดกลั้นเก็บปากเก็บคำเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นผ่านพ้นไปก่อนนะฮะเขาอาจจะมีเรื่องกุ้มเรื่องเครียดและคนโสดล่ะนะฮะคนโสดในปีนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดปีกุนก็ยังถือว่าพอมีรักมีลุ้นนะครับในเรื่องของการหารักใหม่หรืออะไรใหม่ๆให้กับชีวิตแต่ก็อย่างว่านะมันก็ ทำให้ชีวิตกระชุ่มกระชวยนะครับสำหรับในเรื่องของความรักยังไงเสียก็คนที่เกิดปีกุนซอก็เป็นกำลังใจให้ขอให้โชคดี